สวัสดีครับทุกคนนี่คือแจ็คกี้นะครับ วันนี้แจ็คกี้ไม่ได้ตะตะแต่นะครับแจ็คกี้ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ work from home นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ น้องโคนะครับ น้องโค and น้องวิดนะครับ รุนแรงนิดนึงนะครับ ก็ทำให้นะครับหลายๆ คนนะครับ ไปปิกนิกนะครับ ไปไป travel on the hotel นะครับ อันนี้ work from home นะครับ อันนั้นคือ พักรักษาตัวแล้วก็กักตัวอยู่ที่ hospital นะครับ แล้วก็ขอให้อาม่านะครับอาโกนะครับ หายไวๆนะครับ แล้วก็ครัวบักโอนะครับ หายเร็วๆนะครับ มาทำกับข้าวให้กินนะครับ ส่วนเราก็มีเจด้วยเจเจนะครับ ขอให้เจเจอ้อยนะครับ หายเร็วๆ แล้วก็คนอื่นที่ไม่ได้พูดถึงทุกคนนะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ทานยาพักผ่อนให้เยอะนะครับ อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ จะมาอัปเดตนะครับ ทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ มาดูอาการแล้วก็มาเป็นกำลังใจร่วมกันนะครับ แต่อย่าลืมครับ แล้วก็นะครับดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับวิตามินซีอาหารอะไรต่างๆนะครับ ต้องทานนะครับ อะไรที่มันดีก็ต้องทานนะครับ <coughs> อันนี้เสียงแหบนิดนึงนะครับ พูดมากนะครับ โอเค ก็อย่าลืมนะครับ ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมใส่แมสนะครับอ่ะดึงมาแม่มันติดอยู่นะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับ ขอให้อย่าลืมประกันนะครับ ประกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีประกันโควิดไว้ด้วยนะครับ อย่างน้อยนะครับ คนละหนึ่งกรมธรรม์นะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ แต่มาบอกให้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นพี่เอ่อไม่เดี๋ยวอาจจะลง TikTok แล้วก็อาจจะลงในส่วนของ Facebook นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองลงในส่วนของ YouTube นะครับ กลัวเขาแบน เราไม่ได้ขายนะ แอดมินดูดีๆ เราแค่บอกว่าให้ทุกคนนะครับ อย่างน้อยควรจะมีประกันไว้เพื่ออะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้เขามีเยอะแยะมากมายนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีและมันจะมีประโยชน์มากนะครับ อย่ามานึกตอนที่แบบพอถึงเหตุการณ์ฉุกละหุก โอ้ตายแล้วน่าจะทำไว้ ประทานโทษครับไม่ทันครับ แต่ว่าถ้าเราทำไว้แล้วก็ถือว่าอุ่นใจนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพและอย่าลืมนะครับ สเปรย์เจลล้างมือทุกอย่างนะครับเจลแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับพกติดตัวตลอดเวลานะครับ ซึ่งแจ็คกี้ก็ฉีดสเปรย์แล้วก็นู่นนี่นั่นตอนนี้ก็พยายามหวังว่าตัวเองจะรอดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าก็ดูแลสุขภาพอยู่ประมาณหนึ่งคือนอยนะครับ เป็นคนนอยนะครับ อย่าเขินอายใครถ้าใครมาบอกว่านอยเรื่องมาก อย่าเขินอายครับ จงนอยจงเรื่องมาก จงระมัดระวังจงฉีดสเปรย์เจอหน้าใครนะครับ ฉีดหน้าตัวเองได้ครับ อย่าไปฉีดหน้าเขานะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ love you จุ๊บจุ๊บโทรศัพท์ไหลโทรศัพท์ไหลโอ้